ท่านที่จะขอเงินคืนจาก Agoda
Agoda เว็บไซต์
กรณีเราเที่ยวโดยกัน
ครับ
นะครับที่ตอนแรกติดต่อยากมากฟังว่าจะได้ไม่ได้ไม่รู้ว่ามีเงื่อนไขเยอะมีคนที่จองผ่าน Agoda บอกว่าเขาได้สตังค์แล้วเขาบอกผมมาว่าเขาได้แล้วผมก็มานั่งคิดได้ว่า
อือฮึ
เอต่อไปนี้นะ ถ้าธุรกิจธุรกรรมต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนไทยที่ไม่ร่วมมือเนี่ยที่ไม่เห็นอกเห็นใจของคนที่กำลังทุกข์ยากลำบากว่าคุณจะต้องเอาแต่นี่เอาแต่นี่เนี่ยนะ ผมว่าถ้าเขารวมตัวกันได้เนี่ยคุณไปไม่คุณไปไม่เป็นนะ
ใช่
ใช่ปะ
รวมตัวกันไม่ซื้อสินค้าไม่ใช้สินค้า แม้กระทั่งหอสมมุติอ่าหอนี้ไม่ให้ใช่ไหมขนของไม่อยู่แล้วหอนี้ไปอีกหอหนึ่ง
ออกหมดเลย
ท่านก็ขาด
ไม่ผ่อนเลย
รายได้ อืม จบเลย
ไม่ผ่อนนะ
เออ
ทุกคนพักการชำระหนี้โดยอัตโนมัติอ่ะอย่าให้เขารวมเองนะ
ครับ อืม
คือโทษนะผมก็ไม่อยากจะชี้ช่องแต่ว่าเขาก็คิดกันได้แต่เขารวมกันไม่ได้แต่โลกออนไลน์มันทำให้เขารวมกันได้ง่ายนะ
ครับ
มันคุณไม่พักเราคุณไปติดต่อคุณก็ไม่รับสายอะไรทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเราติดต่อกันเองลูกหนี้ด้วยกันลูกค้าด้วยกันบริษัทเดียวกันเช่าซื้อด้วยกัน
อ่า รวมกัน
นะครับเราพักการชำระหนี้กันเอง ท่านจะเดือดร้อนนะ
ครับ
คือเห็นอกเห็นใจกันนิดนึง